อ้าวสวัสดีค่ะกลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะคะ เมื่อกี้จัดชุด UL ไซส์ weight 3-8 ไปให้แล้วใช่ไหมเราก็ต้องมาตามสัญญานะคะกับชุด bait ตีเหยื่อปลอม มือใหม่หัดตกนะคะ จัดชุดนี้ได้เลยนะคะ กับชุดคันไบสัน S3 นะคะ bait 2ท่อน6ฟุต6นะคะ มีมาให้เลือก2 weight คือ 87 กับ 10-20 นะคะ ด้ามดีไซน์สวยนะคะมาดูกันทีละรุ่นดีกว่า ด้ามจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ สวยมากก็คือเป็นด้ามก๊อกครึ่งหนึ่งด้ามโฟมครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ blank คันเป็น Super X Cross นะคะ จะเป็นแบบดิ้นดิ้นหักขึ้นไปนะคะ ซึ่งเป็น blank รุ่นใหม่ปี 2022 นะคะเขาก็จะทำ blank แบบนี้เกือบหมดนะคะ นี่มีลาย X Cross ไปจนถึงปลายเลยนะคะ ไกด์ก็จะเป็น guide ซิกนะคะรองรับสาย N แล้วก็สาย PE receive แต่งนะคะ เท่มากนะคะ นี่ตรงนี้ก็สวยนะคะ มีมาให้เลือก2 weight อย่างที่บอกนะคะ ตัวนี้ที่ถืออยู่จะเป็น weight 87 นะคะ weight สาย 87 วันนี้เรามาประกบคู่กับเจ้ารอก V-Bass KUZA M3 รอก 8.2 นะคะ ตีลูกปืนมาที่ ไม่อยากบอกเลยว่า ตีลูกปืนมาที่ 19 บวก 1 ตลับนะคะ แต่หนูคิดว่ามันไม่ถึงนะคะ มันไม่ถึง แต่ก็ ดูรอกแล้วเนี่ย โอเคอยู่ในเรื่องของหน่วงแม่เหล็กที่เขาให้มาเป็นหน่วงแท้นะคะ คือสามารถปรับ control spool ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าติดหลอกมาให้นะคะ จะเปิดให้ดูที่ตรงนี้นะคะ บางทีเนี่ย bait ถูกมากๆเนี่ยมันจะเสียตรงที่เขาไม่ได้ใส่หน่วงแม่เหล็กแท้มาให้นะคะ คือตียังไงมันก็จะฟู่มันจะคุมฟู่ลำบากนะคะ อันเนี้ยเขาใส่มาให้อยู่ด้านข้าง นี่เลยสวยๆนะคะ spool ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่มาพร้อมลูกปืนให้หนึ่งลูกตรงนี้นะคะ สีนี้จะเป็นสีปี 2022 นะคะ สีดำแดงนะคะ สวยๆ เหมือนอาบูแบ็กแม็กนะคะ แต่ไม่ใช่ มาพร้อม knob แต่งอย่างนี้มาให้นะคะ นี่ ตัวนี้หนูลอง อันนี้หยิบขึ้นมาจากกล่องนะคะ เดี๋ยวจะปรับ control spool ให้ดูนะคะ ว่ามันปรับได้จริงนะคะ ถ้าเป็นแบบบางรุ่นน่ะ ปรับยังไงมันก็ลื่นหัวแตกอย่างเดียวอย่างเงี้ย มันลื่นมากใช่ไหมคะ เราก็สามารถปรับได้ เราปรับได้เสร็จพอเราจะตีเหยื่อเล็กเหยื่อใหญ่เราก็มาปรับตรงนี้ได้นะคะ ปรับตรงนี้ได้นะคะทำให้เวลาเราเปลี่ยนเหยื่อเนี่ยค่อนข้างง่ายนะคะ มาลองดูความเหนียวหน่อยนะคะ เจ้าตัวนี้จริงๆมีคลิป test เยอะนะคะ ขายดีมากๆนะคะ ไบสัน S3 ก็จะเป็นปีคันปี 2022 นี่แหละเป็นล็อตใหม่ แต่ว่าเขาเป็นซีรีส์ปีที่ผลิตรุ่นที่ผลิตปี 2021 นะคะ มีคลิปใน YouTube ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ไล่ไปเลยตั้งแต่ S2 S3 แล้วตอนนี้ล่าสุดก็คือ S4 แต่ S4 เนี่ยคันเขาจะอยู่ที่ 1,490 ซึ่งราคามันก็จะสูงขึ้นไปอีก อันนี้หนูก็จัดเอาแบบตัวกลางๆมาให้แล้วกัน คือลูกค้ามือใหม่เนี่ยบางทีก็ยังแบบ เอ้ย ผมก็ไม่ได้อยากได้ชุดละ 4-5,000 อ่ะจัดให้นะคะกับร้านหทัยฟิชชิ่งนะคะชุดไบสัน S3 นะคะคู่กับรอก KUZA นะคะเลือกมาได้เลยทั้งหมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวานะคะมี2 weight นะคะ87กับ10 20อันเนี้ยเรา test 87ให้ดูแล้วครบชุดพร้อมส่งนะคะอยู่ที่ มัน 2,000 หน่อยๆแต่เอาเนี้ยหนูให้ไปเหลือ 1,890 บาทนะคะแถมสาย PE ไปให้ด้วยนะคะตัวนี้จะเลือกเป็น PE 2ให้นะคะ PE 2รับได้30ปอนด์นะคะสีจะเป็นสีเขียวนะคะก็ใช้ดีเลยสำหรับมือใหม่เนี่ยเริ่มต้นประมาณนี้ก่อนนะคะไปฝึกตีฝึกอะไรได้นะคะหรือถ้าเรายังไม่มั่นใจอยากจะแบบไปแล้วยังไม่มั่นใจนะคะก็ใส่ N ไปก่อนก็ได้นะคะแล้วก็เก็บสาย PE ไว้ใช้นะคะ weight 87ก็จะเหมาะสำหรับลูกค้าที่แบบตกปลาช่อนนะคะตกปลาช่อนตีเหยื่อไซส์3กรัม5กรัมนะคะเกิดผิดคิวเล่นชะโดไซส์6-7 โลเล่นได้นะคะยื้อได้ แต่ถ้าเกิดหมายที่เราไปเนี่ยรกมากๆนะคะรกมากๆหนูแนะนำว่าให้เล่นเป็น weight 10 20รกมากๆในที่นี้คือแบบประมาณไหนครับพี่ก็มีกอบัวมีอะไรอย่างนี้นะคะบางทีมันต้องดึงยื้อออกมาแต่ถ้าเกิดสายมันไปพันกอบัวเนี่ยเขาไม่ใช้คันงัดกันนะคะเขาจะใช้มือดึงสายออกมานะคะนี่จะเป็น weight 10 20นะคะจะเห็นได้ว่าไม่ต่างกันมากนะคะจริงๆเนี่ยดูอย่างเงี้ยไม่ต่างเลย รอกกับคันทุกอย่างสเปคเหมือนกันหมดนะคะ6ฟุต6 receive แต่ง แบงค์ซูเปอร์เอ็กคอร์สคัน2ท่อน ขายดีเป็นคัน2ท่อนนะคะเพราะว่า เขาสามารถ ตีเหยื่อได้ไกลเหมือนกันแล้วก็เนี่ย สถานเหมือนแบบ sensitive อะไรมันได้เหมือนคันท่อนเดียวข้อดีก็คือมันพกง่ายขึ้นเหมาะสำหรับไม่ว่าเราจะเป็นคนเมืองคนต่างจังหวัดหนูก็แนะนำนะคะอย่างพวกหนูเนี่ยคือพกติดหลังไปนะคะเวลาขี่มอไซค์ก็ไม่ต้องไปกลัวไปชนอะไรแล้วหักบางทีไปถึงหมายเนี่ยไม่ทันได้ตกปลาเลยไปคันท่อนเดียวอ่ะขี่มอไซค์ไปพิงบ่าไปพอไปถึงหมายไปแล้วสอยต้นไม้ไปอย่างเงี้ย อันนี้10 20ก็จะเห็นได้ว่าแข็งขึ้นนิดนึงแข็งขึ้นนิดนึงนะคะก็เหมาะสำหรับหมายที่ค่อนข้างรกหน่อยใส่ สาย PE 2แล้วก็ตีเหยื่อประมาณพวกแบบ5กรัม7กรัม10กรัมเนี่ยค่ะ แต่เขาก็ยังมีความเด้งอยู่ ราคาเท่ากันนะคะจัดโปรชุดละ 1,890 บาทแถมสาย PE 2ไปเลยนะคะเราก็เลือกมาว่าเอา คันเวท87หรือ10 20แล้วก็เอารอกหมุนซ้ายหรือหมุนขวานะคะนี่10 20พอดีหนูเป็นคนถนัดขวาอย่างเดียวนะคะก็คือจะเคาะซ้ายไม่ได้เลยอันนี้87นะก็จะเด้งกว่าอันนี้เราก็เลือกเอาถ้าเกิดเป็นคันแรกเลยที่ ไปตกนะคะก็เอา10 20ก็ได้แต่ถ้าเกิดเราหมายแถวบ้านเรามันไม่มีแบบ กอแบบไม่ได้อะไรมากไม่ได้ไปเดินตีบนเรืออะไรอย่างเงี้ยก็87ก็ได้เพราะถ้าถามหนู2 action นี้ไม่ได้หนีกันมาก เผลอๆดึงขึ้นมาเนี่ยถ้าไม่บอก weight เนี่ยบางคนก็แยกไม่ออกนะว่า87หรือ10 20นะคะ ลำก็ไม่ต่างกัน เนี่ย10-20จะแข็งกว่านิดหน่อยเห็นได้ชัดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลือกกันเข้ามาเลยนะคะกับชุดไบสัน S3 นะคะคู่รอก V-Back KUZA นะคะจะหมุนซ้ายหรือหมุนขวาเราก็เลือกได้เลยสวยๆนะคะจัดโปรกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85นะคะพร้อมแถมสาย PE จัดส่งให้ถึงหน้าบ้าน โอนเงินก่อนส่งนะคะชุดละ 1,890 บาทนะคะ 1,890 บาทมีได้ คันเบ็ด1 คันนะคะ รอก1ตัวพร้อมกล่องรอกนะคะแล้วก็สาย PE 1ม้วนที่เหลือเราก็ไปหาเหยื่อเอาเองไม่ว่าจะเป็นกบย่งกบย่างกบกระโดดอะไรก็สั่งซื้อแล้วก็ติดไปด้วยก็ได้นะคะฝากไว้ด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ